โอ้โหนี่โหดมาก โอ้ใช้ได้ครับ โอ้กิ่งไม้ชนกล้อง ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยทีเดียว เทีละนิดครับทีละนิด โอ้ย ไม่มีแรงบีบคันเร่งแล้ว สวยสวย สุดยอด สุดยอดจริง รถแรงก็ง่ายหน่อย รถแรงง่ายหน่อยรถแรงอ่ะ รถไม่แรงดับบ่อย <laughs> เอาฮักกี้450เสียงระห่ำ มาแล้ว สวยครับสวย สวยสวย <laughs> สุดยอด แล้วไปตามแมนครับ เอ้าดับซะงั้น เอ้ย <laughs> โอ้มีผลไม้ด้วย แฮนด์ชนต้นไม้เมื่อกี้จะเข้าป่า โอ้ พายเรือไปก่อน โอ้ยพี่เขาผิดแล้วชอบผิดช่องแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ตาย เขาผิดรู เขาผิดรูแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้ว เขาผิดรูเขาผิดรูเรียบร้อยเลย
ฮะไปได้พี่
ชนไหม <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> รถไปครับคนไม่ไป ลึกมาก สุดยอด สุดยอดสุดยอด <laughs> ขึ้นไปตรงนี้ สุดยอดเลย วู้ ป๊อปคอน ป๊อปคอนไม่ธรรมดา นู่นครับ มากันแล้ว มากันหลายคันเลย วู้ โอ้โห งานงอกแล้วครับ ป๊อปคอร์นงานงอกแล้ว จานมิกยังไม่รอดแล้วผมจะรอดยังไงเนี่ย โอ้ หลุมอุกกาบาตเนี่ย โอ้โห หลุมอุกกาบาต ไม่ใช่แล้ว มิดรถเลย หลุมนี้มิดรถ โอ้โห สุดยอดครับ บ่ธรรมดา ชันมากครับ เนินป๊อปคอนนะครับที่นี่เนินป๊อปคอน รถถอยครับ โอ้โห หลุมอุกกาบาต หลุมอุกกาบาต ลุยต่อ โอ้โห หลุมอุกกาบาต ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวหินลองหน่อย โอ้โห โคตรหลุมลึก ยาวไปยาวไป นี่ครับ ลองใหม่ครับ
มากันเดียวเลยนะพี่
<laughs> โอ้ ไม่รู้ลายไง ไม่รู้ลายก็จะไปแบบนี้แหละ สวยไหม สวย <laughs> สุดยอด <laughs> สุดยอดอ่ะโอ้โห ปล่อยได้นะ <laughs> เดี๋ยว ถ่ายภาพก่อน สุดยอดครับ ใช้ได้เลยทีเดียว ยังไม่หงายเขาเรียกยกล้อ <laughs> สุดยอดใช้ได้ทีเดียวครับผม วันสนุกสนุกของเราครับ ง่ายๆครับไม่ยากไม่ยาก ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาอยู่ในแผนครับ อยู่ในแผนของผม แจ๋ว ยอด ไปแล้วนะ โอ้ยกิ่งไม้เกาะขา <laughs> ต้นไม้ โอ้โห เต็มเลยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเบรกไม่อยู่เมื่อกี้ มันต่อเนื่องกันไป เดี๋ยว เขามาอยู่ฝั่งนี้ก่อน ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยว
ตอนนี้ได้แล้วพี่แมน ไปได้ป่ะสุด ถอยหลังลงมาใหม่ป่ะได้จะไปลายนี้ลายนี้ไม่ได้แล้ว มันเห็นผมเอาหินออกไงมันก็จะตุย ยกหินออกโคตรเหนื่อยเลยครับเนี่ยอันนี้
อึ๊บ
นี่ดูไอ้ก็
เข้าร่องเข้าร่องกัน โอ้ย ทำไมมันมาอยู่ใน ร่องเนี้ย <laughs> โอ้ยโอ้ย ไม่เป็นไร ยกไหว ไปครับไหวไหว แป๊บแป๊บ รถคาบู อย่างนี้แหละ โอเค เข้าร่องแล้วได้แล้ว โอ้โห ไป <laughs> มองทางมาถึก ไป ไปนะ ไป ไปแล้ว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  รอดโอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ขาอ่อนหมดแล้ว สุดยอดครับวันนี้ เปิดประสบการณ์ใหม่ครับ สุดยอดจริงๆ โอ้ย สุดยอดสุดยอด โอ้
ตาม
ฟิตมากเลยฟิตมากเลย
ทางไปนา ก็บอกทางไปนา
ทางไปนาเลยเนี่ย
มาบ่อยมาทางไปนาบ่โอ้สุดยอดเลยลี สุดยอดจริงๆครับคันนี้ สู้คันเล็กไม่ได้ครับคันเล็กนี่สุดยอดมาก ผิวไหว
ฮัดไปไหนครับ
ฮัดกำลังมาแล้วกำลังมาแล้วถ่ายอยู่
ฮัดมาแล้วครับฮัดเฉยนะ
ฮัดมาแล้ว ปรบมือปรบมือ
หัดร้องกลับบ้านแล้ว
มาแล้วสุดยอด
อะไรเนี่ยทางไปนาแล้วเนี่ย
<laughs>
จอดพักก็เลยมัวแต่งัดหินอยู่กดตัวไหนกดตัวนี้ใช่ไหม
นี่ครับเพิ่มเสียงนะ
ติดป่ะ
อ๋อ
ติดยัง
นี่ครับ เรามี
สายบันเทิงครับ
ความบันเทิงมาครบครันนะครับวันนี้ JBL 2 เครื่องเลยครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ
ลิงก์กันได้เปล่า
ลิงก์ได้ลิงก์ได้
ได้ ที่นี่ห้วยสะพานเอนดูโรนะครับ
แรงจริงๆเว้ย
บังปะ
แล้วมันเป็นร่องใบไม้
ที่นี่ เนินอะไรนะ
ป๊อปคอร์น
เนินป๊อปคอนนะครับ ที่นี่เนินป๊อปคอนนะครับโอ้โห ทีมงานคุณภาพครับสุดยอดมาก สายโหด
นอนไปแล้วครับเคร้อย
ขอ3 คำครับ
สุดยอด
อ้าวพี่ยังไงบ้างครับวันนี้
โอ้วันนี้มันฮะมัน
มันนะมันนะอ้าวแมน
ทางไปนา
ทางไปนาโอ้ชิลมากครับแมนชิลมากอ้าวเอาไงครับวันนี้สุดยอดไหมรสชาติโอ้โหนี่ครับคนพามาเยอะสุดยอดมากสายโหดนะครับเจ้าถิ่นไม่ใช่เจ้าถิ่นนะครับเนี่ยโอ้
ครับผม
สุดยอดครับพี่เป็นไงบ้างนะ
จมูกดำครับ
จมูกดำ <laughs> ฝุ่นคุ้งเลยครับ อาจารย์มิตรเอาไง3 คำ
มาขี่รถเล่น
อ๋อมาขี่รถเล่น <laughs> อ่ะพี่
มาฟังเพลงครับ
อ๋อมาฟังเพลงโอ้โห อ่ะเอ๊ะ
นะทางไปนาครับ
ทางไปนาโอ้โห สุดยอดมากครับวันนี้เรา พกเครื่องเสียงมาด้วยนะครับโอ้โห2 ชุดนะครับ หลายเพลงแล้ว <laughs> หุบนรกห้วยสะพานนะครับ หุบนรกห้วยสะพานโอ้ย ขาติด ขาไม่ไป โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย หายไปเอาไป
ออกตัวได้ รถพี่มันก็จับ
ใช่ใช่ ไปนะ ไปไป วู้ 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 สุดยอด ใช่ว่าอย่าทิ้งไว้ก่อน โอเค เอออยู่ คือ หุบนรกจริงๆ
แมน
แมนแห่งเมืองชลบุรีเบอร์89 <laughs> แมนสายโหดแห่งเมืองชลบุรี มาแล้ว เอาลุย โหด มาแล้ว สวย สวยงามสุดยอดสุดยอดครับโอ้โห สุดยอด แจ๋ว <laughs> สวย สวยสวย สุดยอดสุดยอดสุดยอดอยู่ในแผนนะ รอดครับ คันไหนต่อไป โอ้โห ไม่ใช่แล้วเนินแบบนี้
ถ้าฝนตกก็เอาเรื่องเลยเนินเนี้ยขึ้นไม่ได้พี่
มาแล้วครับสายโหด140 จี สุดยอดครับสุดยอดเจ้าถิ่น เจ้าป่าแห่งเมือง ชลบุรีครับ สวยงาม สุดยอดครับสุดยอด สวย สวย สวยครับสวย สวยโอ้โห สุดยอดสุดยอด
ดึงหน้า
ถึงหน้าไหม มา
ตรงนี้ขึ้นไปเกินนิดนึง
เอา หนึ่งสองเอา เอา ถอยเทค เดี๋ยว
ต้องยาวเลยนี่
สวย สุดยอด สวย สุดยอดครับ สวยงาม หุบนรก หุบนรกแห่งห้วยสะพาน โหดจริง มา ทำต่อมาไปไป สวย ยอด ไปแล้ว ไล่จี้กันแล้ว เอา ไป โอ้โห
ฝนท่วม
โอเค สุดยอดสุดยอด <laughs> ลากตลอดทาง ใช้ได้ครับเรื่องนี้ สวย แมนมา สุดยอด หลายเต็ม หลายเต็มหัวสะพานโอ้โหไม่ธรรมดาครับวันนี้ โดนเจ้าถิ่น สายโหดนะครับทางไปนาพามาเชือดครับ สวย สุดยอด สุดยอดเลยครับแมนแห่งเมืองชลบุรี CRF 300L <laughs> มาได้มาได้
ไปลายนี้ง่ายกว่า
สวยงาม สุดยอดครับ โอ้โห สวย สุดยอดโอ้โห สวยงาม <laughs> แป๊บ โอเค ไม่ชินทางครับ เอาไงดีวะเนี่ย ขออนุญาตปิดคลิปแล้วนะครับวันนี้ห้วยสะพานเอนดูโรสายโหดแต่ละคันเพียบนะครับวันนี้ ขอสามคำครับพี่
สุดๆครับ
สุดๆ
สุดๆนะ
แต่ละคนครับ
วันนี้มาเชือดลุงดาวครับ
โอ้โหสุดยอดครับโดนเชือดเต็มๆอ่ะ
สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดนะ
สนุกมากสนุกมาก
อ้าวนะครับเจ๊ก
วันนี้ฟังเพลงเชื่อตัวเองครับ
โอ้โหสุดยอดเอาไงครับมือใหม่ครับวันนี้
ถึงกับร้องเลยครับ
มือใหม่ก็ร้อนนะครับ พี่
กำลังมันครับ
กำลังมันนะไปครับ
ขับรถเล่นครับ
ขับรถเล่นเนาะ
น้าเหนื่อยไหม
ใช้ได้ครับวันนี้ใช้ได้ทีเดียวใช้ได้ทีเดียว
ไม่โหดจะชวนครับ
พี่หอยจะชวนแมน
แมนครับแมนเมืองชนครับ
แมนว่าไง
สิทธิ์ข้ากู
เดี๋ยว
ทางไปนา
ทางไปนาโอ้โหทางไปนา
ที่บ้านไม่มีนานะทางไปนาชมวิวครับ
ไปชมวิวโอ้โหยังไงก็ขอบคุณมากทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายหน่อยโอเคครับบ๊ายบาย
ขอหล่อๆหน่อยนะพี่
โอเค